ยีท้องมานี่ก่อนเร็วๆ มาข้าวหน่อยอยู่บ้านมาเร็วๆ
อยู่บ้าน ครับครับ
นะจะได้ทำทีหนึ่ง
อืม
มันไม่มีใครจะจ้างแล้วทุกวันนี้
อืม ได้เป็นลูกเศรษฐีแล้ว
มีแต่ทูบไหม
เอา จิบเบิ้งว่าใช้
คนเขียนไปที
ให้ถูก
จิ๊บจิ๊บครับ จิ๊บ อ๋อเดี๋ยวก็ไปแหละเอารถเข้าไปก่อน
เอออยากซื้อค่ะ
เลขเด็ด อยากได้เลขนี้
อยากได้เลขนี้ค่ะ
ได้เลย
บอกแม่ค้าเลยเหรอว่าเราต้องการเลขนี้
บอกแม่ค่ะว่า อยู่ก่อนแล้วขายน้ำปั่นก่อนแล้วไปเอาค่ะ
โอ้ย กำลังขายน้ำปั่นนะ
ตอนนั้นขายน้ำอยู่แม่ค้าเขาก็นั่งรอโอ้
จ้า จะให้ เขานั่งรออยู่
นั่งรออยู่
เขาก็ เอาโชคมาให้เนาะ
เขาก็รอเกือบ30
จ้า
นาทีเลย
เออ
ครึ่งชั่วโมงเลย
อ่าอ่าไม่ใช่เลขรถเลขทะเบียน
ไม่
ทะเบียนรถเลขไอ้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ที่บ้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
คือมันอยู่ในหัว
จ้ะ
เราบอกว่าเลขนี้
อยากเปะ ค่ะ
นะคะเขาก็หาให้
ครับ
แล้วก็ เป็นเศรษฐีใหม่เนาะเราวางแผนยังไงที่จะใช้เงินอันนี้
แล้วก็ซื้อที่ทำบ้าน
ที่ทำบ้าน
ซื้อที่ปลูกบ้านเนาะ
ก่อนเสร็จก่อนจ้ะ
ครับ
บ้านหลังนี้ ปลูกในที่ของญาติกันเนาะ
จ้ะ
ที่ต้องญาติกันครับ
เราไม่มีเลยที่ดินไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ที่นาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ครับ
อืม รู้สึกยังไงหลังจากที่
ตกใจค่ะ
ตกใจเรารู้จากไหนว่าเราถูกเนี่ย
จะไป
ตรวจนะ
ตรวจไม่
โทรทัศน์นี่มาด
ทำโทรูทัศน์ดูสิกันเนี่ย
ทางทีวีเลยครับ
อ่า
นึกจะไปนู่น ลอตเตอรี่มันอยู่ทางนู่น
อ่าอ่า
ใน
แล้ว
อยู่ใน
พ่อบ้านก็ว่า
ตอนที่เขาถ่ายทอดสดใช่ไหม
ครับ
ช่องไทยรัฐเนาะถ่ายทอด
ครับ
จ้ะ
สดเออเราดูไทยรัฐอยู่พอดี
ครับครับครับ
พอดีไป
ดูพอดีเลย
ดูก็ ไปขายน้ำปั่นนะก็เลยไป
อืม
อัน
<laughs> เห็นเขา
ลอตเตอรี่อยู่ใน
อยู่ในตู้เลยครับ
ก็
อืม
ตู้เลย
อืม หยิบมาดู
หยิบมาแล้วก็เห็นกระโดด
จ่าเดียงก็ร้อง
เออ
อยู่คนเดียวเลย
อยู่ด้วยกันไหมตอนนั้นอยู่
เด็กน้อยเขาว่าเขาว่าป้า
ไม่ผม
ด้วยกัน
ป้าเป็นหยัง
อยู่ข้างใน
เออ
ผมกำลังปิดทีวีอยู่
พอ
เออ
คุณว่าเงียบเงียบเงียบเอาเงียบอะไรก็ตกใจเนาะ
ก็ไม่เคยนี่เนาะ
จะซื้อที่ปลูกบ้านเนาะ
จ้า
ครับ
อืม แล้วก็ หนุ่มกับสาวสองคนนี้จะให้เรียนต่อไหมเนี่ยหรือว่ายังไงหรือว่าแล้วแต่
ลูกสาวเขาก็จะเรียนต่อค่ะ
สาวก็จะเรียนครับ
อ่า
ออกรถให้เขามอเตอร์ไซค์คนละคัน
อืมอืมอืม อ่า ถ้าเราเรียน